ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะครับผมนะก็ขอฝากกดติดตามช่อง ARG กันด้วยนะผมนะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามครับจิ้มที่ปุ่มนี้เบาๆครับผมจิ้มเข้าไปครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะก็ฝากกันด้วยนะครับผม ไปเรียบร้อย หากใครนะครับผมที่สนใจซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 แล้วก็ ID เกม ROV นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อขายกันทางไหนครับผมนะก็วันนี้เนี่ยผมมีช่องทางมานำเสนอครับผมนะในเฟซนี้เลยครับผมนะเฟซของแอดมินฟลินครับผมก็เป็นบริการซื้อขาย ID เกมออนไลน์ผมมีทั้ง FIFA Online 4 ROV ครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่แอดมินฟลินได้ผมรับรองว่าบริการดีประทับใจผมเครดิตแน่นฮะและที่สำคัญคือราคาเป็นกันเองครับผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคไปดูคลิปเลยครับผม ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARG กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่เกม FIFA Online 4 กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะกลับมาอยู่กับรายการการ์ดดองผยองเดชกันอีกแล้วนะครับ นะก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับหลังจากที่ผมทำไป EP ล่าสุดก็ประมาณ1เดือนที่แล้วนะคุณผู้ชมนะเรียกว่าโคตรนานครับนะเหตุผลก็ว่าหลังจาก EP ที่3จบไปเนี่ยผมก็ SVIP หมดครับคุณผู้ชมครับทำให้ผมแบบยังไม่ได้เติมไงแล้วผมเพิ่งมาเติมตอนต้นเดือนนี้เองครับคุณผู้ชมครับต้นเดือนอ่ะพฤษภานี่เองครับทำให้ผมเริ่มดองการ์ดช้านิดนึงนะแล้วก็ผมเนี่ยตั้งใจว่าผมจะดองให้มันแบบนานๆแล้วก็ให้มันได้ตังค์เยอะๆมาซื้อเมสซี่หรือไม่ก็ซัวเรสไปเลยผมนะใน EP นี้ครับทำให้มันค่อนข้างนานนะผมนะสำหรับ EP นี้กว่าจะมานะครับนะก็ขอโทษกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รอดูกันด้วยนะครับผมนะก็นานขนาดนี้ยังรอดูก็ขอบคุณมากครับโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาต่อกันเลยผมสำหรับการ์ดดองผยองเดชนะตอนนี้เราก็มีมูลค่าทีมอยู่ที่ 4,200 ล้านนะผมนะขาดตัวหลักอย่างซัวเรสแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ผมนะปี 19 UCL +5 ที่เรายังไม่ได้ซื้อนะครับนะก็ถ้าได้2ตัวนี้มาก็ทีมของเราก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนผมว่าราคามันไปถึงไหนแล้วนะครับ2ตัวนี้นะผมเช็คล่าสุด 2-3 วันที่แล้วอ่ะมันประมาณ 2,000M เองครับผมเมสซี่นะ 2,000M ต้นๆครับแต่ว่าตอนนี้นี่คือ ขึ้นมา 3,000 แล้วผมมา 2,000 ในปลายถึง 3,300 ครับผมนะประมาณนั้นน่ะเรียกว่าขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า 2-3 วันที่แล้วแม่งยัง 2,000 ต้นๆอยู่เลยนะผมน่าจะทำคลิปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนาะมันจะได้แบบซื้อได้เลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดการ์ดดองนะครับตังของเรามีอยู่ 2,400 นะตังที่ผมแบบเปิดจากการ์ดเงินที่ดองไว้นะครับผมนะก็ถือว่าได้เยอะอยู่พอสมควรนะแล้วก็ซัวเรสนี่ก็เป็นตัวที่ราคาแม่งแพงตลอดเลยครับคุณผู้ชมครับราคาแม่งลงยากมากนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวซัวเรสนี่เอาไว้แบบน่าจะได้ตัวสุดท้ายเลยครับผมนะน่าจะเป็น
Okay.
EP ต่อไปนะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับนะแต่ว่าใน EP นี้เดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดกันก่อนดีกว่าครับผมการ์ดที่เราดองไว้เนาะนี่เลยนะครับผมการ์ดที่ดองไว้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะเยอะมากครับผมเรียกได้ว่าเปิดโคตรนานนะผมนะเปิดแต่ละทีนี่คือแบบนานมากเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะเร่งความเร็วคลิปเลยแล้วกันนะครับผมนะมาดูกันว่าเราจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผมสำหรับการเปิดการ์ดดองในคลิปนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูเลยครับผม
2,000 years later.
โอเคคุณผู้ชมครับผมก็หมดแล้วนะครับสำหรับการ์ดที่เราเปิดในคลิปนี้นะเรียกได้ว่าเปิดโคตรนานครับผมโคตรเหนื่อยครับผมนะเปิดการ์ดแต่ละ EP นี่คือแบบนานชิบหายครับนะก็ได้มาเรียกได้ว่าค่อนข้างจะได้เยอะเลยคุณผู้ชมครับผมนะนักเตะครับตัวแพงครับนี่ครับเชียร์เลอร์นี่ก็ปาเข้าไปเกือบ200ล้านแล้วครับผมนะแล้วก็ได้เซดอฟมา2ตัวนะหลัก90ล้านมาประมาณ5ตัวผมแล้วก็หลัก50ล้านก็มาอีกเยอะด้วยครับผมนะเรียกได้ว่าน่าจะขายออกแล้วได้เยอะอยู่เหมือนกันทุกคนสำหรับตังค์ของเราใน EP นี้นะครับนะแล้วก็ผมก็ได้ขายไปส่วนหนึ่งแล้วด้วยครับเพราะว่านักเตะเต็มนะครับผมนี่ครับ นี่เลยนะขายพวกตัวถูกไปก่อนครับนะก็เรียกได้ว่ารวยแน่นอนผม EP นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอไปขายนักเตะออกให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อผมว่าเราจะได้เท่าไหร่ครับผมนะสำหรับ EP นี้นะผมนะการ์ดดองผยองเดชครับโอเคเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันตอนที่ผมขายนักเตะออกหมดกันเลยแล้วกันนะครับนะก็เอาไว้เจอกันครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ก็ขายนักเตะออกเกือบหมดแล้วนะครับย้ำว่าเกือบหมดนะยังไม่หมดครับผมนะเหลือแค่ตัวที่มันแบบ หลัก5ล้านหลักไม่ถึง10ล้านนะผมนะแล้วก็พวกที่มันเป็นแบบคนขายเยอะแล้วขายไม่ออกผมอย่างแลมพาร์ดแล้วก็เกอร์เซ่ผมที่มันขายออกยากนะดังนั้นนี่ผมเลยจะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันผมสำหรับการขายนักเตะนะก็ได้มาประมาณ 4,400 ล้านคุณผู้ชมครับโอ้โห โคตรเยอะครับผมนะโคตรเยอะเลยเยอะมากครับผมนะดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมเลยคิดว่า ผมจะไม่ซื้อเมสซี่ก่อนครับผมจะซื้อหลุยส์ซัวเรสก่อนนะเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ได้ตังค์เยอะขนาดนี้ไงแต่ว่าไปไปมาๆนี่คือมันได้มา 4,000 กว่าล้านเลยนะครับแล้วตอนนี้นี่คือซัวเรสกำลังถูกด้วยนะครับทำให้ผมคิดว่าผมจะซื้อซัวเรสแล้วกันนะผมนะในคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวสำหรับเมสซี่นี่คือเอาไว้เป็น EP สุดท้ายแล้วกันนะผมปิดท้ายเลยแล้วกันนะเมสซี่เนาะเพราะว่าเป็นตัวแบบตัวเด่นสุดของบาร์ซ่าแล้วนะครับผมนะ EP นี้ก็เป็นหลุยส์ซัวเรสก่อนแล้วกันนะผมนะ19 CL บวก5ครับผมนะ3,320 ล้านครับคนขายเยอะด้วยนะราคานี่ดูแววจะตกเรื่อยๆด้วยครับคนเปิดได้เยอะหรือยังไงครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันก็เป็นผลดีกับเราเนาะสายฟรีแบบจริงๆมันก็ไม่ใช่สายฟรีหรอกสาย ฟรีเติม SVP แล้วกันครับอันนี้นะโอเคซื้อไปเลยผมนะหลุยส์ซัวเรสครับผม stat 103นะโหดครับผมตัวนี้ผมเคยใช้แล้วโหดมากครับจัดไปหลุยส์ซัวเรสครับผมนะตอนนี้ก็เหลือตังค์อีก1,000 ล้านนะเราสามารถซื้อตัวพวกนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมครับก็เป็นว่าเดี๋ยวซื้อเลยแล้วกันครับผมสำหรับเซอร์กิโอบุสเกตนะครับผม200 ล้านครับตัวนี้จัดไปแล้วก็ จอร์ดี้อัลบาครับผมซื้อได้เหมือนกันครับซื้อมาให้หมดครับผมกวาดให้หมดกวาดเรียบครับแล้วก็มีอุมติตี้นะที่เราต้องซื้อครับผม184 ล้านครับโอเค จัดมาครับผมเซอร์กี้โรเบโต้ครับ100 กว่าล้านตอนนี้คนตั้งซื้อเยอะมากเดี๋ยวตั้งไว้193เลยครับผมตังเราเยอะนะฮะตังเยอะจัดอะบอกเลยโอเคแล้วก็อีวานลาคิติชครับผมซื้อให้หมดครับ จัดไปครับแล้วก็ตัวสุดท้ายผมเนโต้ครับผม79 ล้านนะซื้อได้อยู่แล้วครับผมตัวนี้โอเค จัดไปครับเรียบร้อยโอเคก็เหลือแค่เมสซี่แล้วนะเอาไว้เดี๋ยวใน EP หน้ารายการนี้ผมสำหรับเมสซี่เนาะเราจะมาซื้อเขากันครับผมมาดูกันว่าเราจะซื้อได้หรือเปล่าใน EP หน้าครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองตีบวกเลยแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าจะตีบวกได้หรือเปล่าด้วยนะครับผมผมว่าซื้อเอามันคุ้มกว่าอยู่แล้วล่ะนะเมสซี่นะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันในคลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปดูนักเตะที่เราซื้อในวันนี้กันก่อนดีกว่าครับผมไปโอเคคุณผู้ชมครับผมก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักเตะของเรานะที่เราซื้อมาผมทั้ง6 ตัวนะครับผมก็จะมาลองเล่นทั้ง 6 ตัวเลยนะวันนี้ครับให้7ตัวดิมีเนโต้ด้วยครับเอามาลงเลยครับผมต้องลองทุกตัวนะครับผมในคลิปนี้นะเด่นสุดก็ต้องเป็นซัวเรสคนนี้เลยผมสำหรับคลิปนี้นะครับดูดิ stat แบบโคตรดีนะคุณผู้ชมครับผมนะถ้าเวล5นี่คือแบบเก่งมากแน่นอนครับนะแล้วก็ตัวที่เหลือก็จะมีลาคิติครับผมที่เอาเข้าทีมแล้วก็เฉยๆนะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับแล้วก็จะมีสกิโอบุตเกตนะตำแหน่งกลางรับของเราครับผมตัวนี้ก็เกมรับดีทุกอย่างครับผมนะแต่ว่าช้าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีจอร์ดี้อัลบาผมตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้วครับผมนะเร็วครับผมเร็วจี๊ดเลยครับ speed ต้นเยอะมากครับตัวนี้แล้วก็มีอึมติตี้กับเซอร์กี้โรเบโต้นะกองอีก2ตัวครับที่เราจะมาเล่นวันนี้นะแล้วก็มีเนโต้ครับผมประมาณนี้ผมสำหรับตัวที่เราจะมาเล่นนะแล้วก็มูลค่าทีมของเราตอนนี้นี่ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 8,400 ล้านกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมครับผมจาก 4,000 ล้านนะเพิ่มมา 4,000 กว่าล้านอ่ะคิดดูดิเพิ่มมาเยอะเอาเรื่องเลยครับนะโอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูกันเลยดีกว่าผมนะอย่ามาพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาผมสำหรับนักเตะฟูลทีมบาร์เซโลนาปี 19 CL บวก5นะครับตัวที่เราซื้อมาใหม่เนาะมาดูกันว่ามันจะเล่นเก่งเล่นโหดขนาดไหนครับผมสำหรับนักเตะพวกนี้ครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าฮะไปกันเลยครับผม มาครับผมคุณผู้ชมครับมาดูกันเลยครับผมครับฟูลทีม Barcelona นะ 19 CL ตัวที่เราเสริมมาครับผมตอนนี้รู้สึกว่าผมจะเจอกับฟูลทีมโปรตุเกสด้วยครับมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้โดนแย่งไปแล้วชิบหายเลยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเฮ้ยอุ้ยเริ่มมาเกือบโดนครับผมเนโต้โชว์เซฟไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะเหนียวปะล่ะมาทำไมเสื้อมันคล้ายอย่างวะเขาจะเล่นลูกสูตรครับเฮ้ยไม่นี่หว่าเปิดเลยครับ ปึ๊บโอเคเอ้าโอ้บอลเด้งเข้าทางโอเคโอ้เกือบไปครับผมแม่บอลเด้งเข้าทางยังดีที่เขาโหม่งออกไปครับเดยองยังไงเดยองพยายามจะส่งให้โซเลสครับแต่ว่ามันไม่มีช่องส่งฮะ ออกปีกมาที่เซอร์กี้โรเบโต้ครับผมรอเปิดเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ เปิดเข้ามาครับลาคิดติดมงโอ้โหชนเสาชนเสาหรือโดนปัดลูกนี้โดนปัดครับผมโอเค ยังได้อยู่ครับยังได้ลุ้นอยู่เปิดเข้ามา แฟรงกี้ยองเปิดเข้ามาครับ ปีเก้มงปัดได้อีกแล้วมึงจะเหนียวไปไหนวะเนี่ยเหนียวเกินลุยไปซีซีโอครับ ฟูลทีมโปรตุเกสของเขาครับผม โอเคลูกนี้เลี้ยง มาอีกนึงเปิดเลยย้อยๆอึมตีตี้มงเรียบร้อยครับผมตัวใหม่ยิง มาว่ะ 1-0 ครับผมอึมตีตี้ครับ สวยอึมตีตี้ ล้ำปะไม่ล้ำนะคิดมัน โซเลสอยู่ไหนวะเนี่ยชิบหายจะส่งให้โซเลสผมจะปั้นโซเลสอะ <laughs> โซเลสแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคโซเลสได้อยู่นะ ยิงเลย เรียบร้อยดิครับผม มุมแบบนี้ก็ยิงได้ครับบอกเลยโซเลสอะแม่งคมครับ คมอันดับต้นๆของกองหน้าในเซิร์ฟเลยผมบอกเลยตัวเนี้ยแม่งแจ่มจริงโอเค 2-0 ไปเลย โซเลสกระชากเยี่ยมบังแต่ว่ามันออกปีกมาแล้ว ส่งขึ้นมา โรเบโต้ครับส่งขึ้นมา ส่งไปเรื่อยครับ โซเลส ล้ำปะโอ้ล้ำไปก่อนว่ะคุณผู้ชมครับยิงเข้าด้วยนะล้ำไปก่อนว่ะเซ็งเลยฮะ ยูเซตำนานเหรอเจอเซอร์กี้โรเบโต้หน่อยไหมเพื่อน ยูเซตำนานเหรอครับเซอร์กี้โรเบโต้เบียดไปหนึ่งทีเด สวยเด จ่ายขึ้นมาที่บุสเกตครับฝาก ออกปีกมาคิดมันไม่ค่อยมีบทบาทเลยครับนัดนี้ ขึ้นมาโซเลสครับ แทงให้คิดมันดีครับผมสวยหลุดมา หลุดบอล โซเลส โดนจิ้มนิดนึงยังได้อยู่ครับ คืนมาที่โซเลสจะยิงลูกบัคโชว์สักหน่อยครับ <laughs> เอายังได้อยู่นะ โอ้ยังไงเนี่ยผมหาช่องยิงไม่ได้ยิงเลยโอ้ติดบล็อก หาแบบเขาเรียกว่าหาจังหวะยิงจนได้ครับเดี๋ยวมันติดบล็อกอยู่ดีว่ะ ส่งขึ้นมาที่ลาคิตตี้ครับผมจังหวะนี้ ออกมาชิงกัน เสื้อมันเหมือนกันมากอ่ะคุณผู้ชมครับผมแยกยากมากผมต้องมองนานมากอ่ะผมเล่นเร็วไม่ได้เลยเนี่ย โอ้แต่ว่าจังหวะนี้หลุดเฉยหลุดมาแบบงงๆเฉยเลยครับโอ้โหมุมนี้เรียบร้อยอยู่แล้วว่ะโซเลสว่ะ คมขนาดนี้ครับได้หมดอ่ะซ้ายขวาครับบอกเลย ความคมครับฟันก็คมเหมือนกัน จิ้มมาเยี่ยม จิ้มมาเยี่ยมมากครับ ส่งขึ้นมาที่บุสเกตครับผม จ่ายมาที่แฟรงกี้เดยอง สวัสดีครับ บุสเกต มาที่กิดมันครับ ส่งคืนดิโอเคแต่ยองเลี้ยงหลบมา หลบมาอีกหนึ่งครับ ตกเข้าตรงกลางโซเลสแฮตทริกไปดิครับผมโอ้โหคุ้มค่าจริงๆผู้ชายคนนี้โคตรเก่งเลยครับผม แม่ผมจริงๆผมเคยเล่นแล้วนะในรีวิวทีมนี้เลยครับผมนะฟูลทีม Barcelona 19 UCL ไปรอบหนึ่งละ มาเล่นอีกมันก็ยังเก่งเหมือนเดิมครับ <laughs> บอกเลย เก่งจริงผู้ชายคนนี้ครับ สวย เอาไม่ได้จะสวยทำไมวะ เอามา เฮ้ยโอเคปิเก้มาจังหวะสุดท้ายครับ สวนดิ เขาหยุดเกมนี้เขาจะออกหรือเปล่าครับผมนาทีท้ายเนี่ยจะออกทำไมก็ไม่รู้นะ แทงมาครับผมอุสมานเดมเบเล่ครับกระชากมาครับจังหวะนี้ จะมีเปิดโหม่งไหมไม่เปิดครับเลี้ยงมาเองเอ้าโดนเสียบรวบไปลูกนี้ครับผมเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยใบเหลืองไปดิเพื่อน โอเค น่าจะจบเกมครับเขาเปลี่ยนตัวด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เปลี่ยนตัวก็ออกครับเราเปลี่ยนบ้างดีกว่าครับผมเอาตูลงมา แทนลาคิติดหน่อยแล้วกันครับแล้วก็เซเมโดครับผมมาแทนโรเบโตนะแล้วก็เอาโกลงมาครับเปลี่ยนโกด้วยเลยเนี่ยสุดยอดเอาออกเกมครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับฟูลทีม Barcelona นะเขาออกเกมซะก่อนครับอยู่ไม่เต็มเกมว่ะ โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับซีรีส์การ์ดดองผยองเดชฟูลทีม Barcelona ปี 19 CL +5 ใน EP นี้ครับสำหรับตัวนักเตะที่ผมเพิ่งซื้อเข้ามานะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะแล้วก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้มีแบบต่ออีกก็กดไลค์คลิปนี้กันให้เยอะๆแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง ARG นะครับก็ขอฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับนะโอเคสำหรับซีรีส์การ์ดดองผยองเดชใน EP นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้เรามาต่อใน EP หน้านะผมนะน่าจะเป็น EP สุดท้ายของฟูลทีมบาซ่าแล้วนะผมสำหรับซีรีส์การ์ดดองเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใน EP ต่อไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปละบ๊ายบายผมสวัสดีครับ